สวัสดีครับผมชื่อหนุ่มนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของรถบ้านพลอยขวัญนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น suzuki swift นะครับ 1.2 gl ปี 19.20 ครับ นี่ครับเรามาดูรอบคันกันเลยนะครับ นี่รถสวยมากนะครับ รถของเราทุกคันนะครับไม่มีการตัดต่อย้อมแมวจมน้ำหรือพลิกคว่ำใดๆนะครับและที่สำคัญเราระบุไว้อยู่ในสัญญาไม่แท้ทุกคันเลยนะครับ คันนี้ใหม่มากครับ Suzuki นี่ครับชุดแต่งเดิม จะมีคิ้วของเขาด้วยนะครับ ส่วนตัวล้อนะครับเป็นล้อกระทะนะครับเลยมีตัวฝาครอบแม็กอยู่นะครับ เป็นยางขอบ15ครับ ด้านท้ายนะครับจะมีไฟเบรก3ดวงนะครับ นี่สังเกตนะครับเราถ่ายคู่กับมินิเลยคันนี้สามารถแต่งให้เหมือนทางมินิได้ตัว Suzuki Swift เนี่ยเป็นจัดอยู่ในรถแบบ city car ราคาไม่แพงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ25 กิโลลิตรนะครับเมื่อวิ่งอยู่ในเมือง มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเบื้องต้นเลยนะครับอันนี้รอยน็อตไม่มีนะครับไม่เคยโดนประแจนะครับอันนี้ ฝาเดิมหมด ฝาเดิมครับ อันนี้เรารีวิวรถแบบฝุ่นๆเลยนะครับอันนี้เข้าใหม่ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะครับ เนี่ยครับก็ยังจิกลงอยู่นะครับ เรามาดูด้านในกัน ตัวนี้ยางอะไหล่จะไม่มีนะครับจะเป็นตัวชุดป่ายางแทนนะครับ อยู่ด้านข้างแต่แม่แรงเขายังให้อยู่นะครับแม่แรงจะอยู่ด้านนี้ครับ นี่ครับแม่แรง โดยโมเดลเดิมๆของเขาว่าเป็นรถที่สวยอยู่แล้วนะครับคันนี้เนี่ยถ้าคุณลูกค้าซื้อไปเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแม็กครับแล้วก็ติดสติกเกอร์ก็สวยแล้วครับหรือจะเติมสเกิร์ตข้างหน่อย เรามาดูด้านในกันนะครับ นี่ครับด้านข้าง จะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีขาวให้อารมณ์แบบความสปอร์ตของตัวรถนะครับ และขอบก็เดิมไม่เคยโดนประแจเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำแต่รถจริงๆรถคันนี้มันยังใหม่อยู่มากครับเป็นปี 19.20 ครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้ไมล์แค่ 30,000 เองครับ น้อยมาก ไมล์แท้ 30,000 เช็คศูนย์ได้เลยนะครับ พวงมาลัยของเขาก็จะมีเอกลักษณ์อะครับ อันนี้จะเป็นกดสั่งเสียงรับสาย คอนโซลจะเป็นวิทยุแล้วก็ แอร์นี่เป็นแอร์เป็นรุ่นอัตโนมือครับ พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้ แต่ยืดเข้ายืดออกไม่ได้นะครับได้แค่บนล่างครับ แต่ผมชอบวางล่างนะ นี่ก็มีไฟด้วย โอเค อันนี้เป็นกระจกนะครับไว้ส่องแต่ว่าไม่มีไฟนะครับ ผนังเดิมอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยขีดเขียนใดๆ เบาะก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ สภาพดีนะครับ ด้านนี้นะครับจะมีสายต่อ USB นะครับกับตัวชาร์จแบตนะครับอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ และอันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดครับ แต่ไม่มีกล้องถอยหลังอะไรนะครับถ้าเกิดลูกค้าเอาอาจจะต้องไปติดเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้เขาจะซ่อนที่เปิดประตูนะครับอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับผมสูง 175 นะครับพื้นที่เหลือจะประมาณ 1 กำมือได้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณลูกค้าสูงระดับ 180 แนะนำว่านั่งอยู่เบาะหน้าจะดีกว่านะครับ ส่วนนี้ด้านหลังเนี่ยสเปซจะเหลือค่อนข้างน้อยประมาณ 1 กำปั้นได้ครับ อันนี้เบาะก็พับได้ภายในเบาะยังอยู่ในสภาพดีนะครับ อันนี้อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะเพราะว่านี้รถเพิ่งเข้าใหม่เรายังไม่ทำการล้างเลยนะครับข้างหลังก็ไม่มีริ้วรอยอะไรฝาประตูเนี่ยทั้งสองฝั่งยังอยู่ในสภาพดี นี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู เหมือนเดิมนะครับรอยอาร์ค รอยอาร์คครบอยู่นะครับ ครบทุกจุดทุกตำแหน่ง นี่ครับรอยอาร์คครบเลยสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ ไม่เคยโดนประแจไม่มีการขันอะไรใดๆทั้งสิ้น ตัวประตูยังอยู่สภาพเดิมนะครับยังจิกลงอยู่นะครับ เดิมโรงงานหมดเลย ไปดูอีกฝั่งกันครับ นี่ spoil นิดนึง อันนี้ครับเติมสามารถเติม E20 ได้นะครับเป็นเบนซินนะครับตัวนี้นะครับหมุด R ก็ยังครบอยู่นะครับ ครบเลยครับ น็อตอะไรก็น็อตเดิมหมดเลย เสียงเครื่องยนต์ก็ยังเพราะดีอยู่นะครับและภายในเนี่ยครับไม่มีการจมน้ำเพราะเราสังเกตจากอะไร ก็ดูว่าคราบสนิมครับที่อยู่ในตัวเครื่องไม่มีนะครับ เนี่ยครับ คานยังอยู่ในสภาพเดิมสติกเกอร์เดิมก็ยังอยู่ กันความร้อนแผงก็เหมือนเดิมเลยครับ ยังอยู่ในสภาพดี รอยอาร์คยังมีอยู่ เดิมๆหมดเลยครับ รอยแต้มก็แต้มเดิมหมดเลยเสียงเครื่องก็ดีเดี๋ยวเราดูกันสักนิดนึง ไม่มีไอกระชอกนะครับ คันนี้นะครับพิเศษ Suzuki Swift นะครับ 1.2 GL ราคาพิเศษ 449,000 บาทครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปีครับ คันนี้นะครับพิเศษนะครับรถของเราทุกคันจะมีการรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ 25,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube รถบ้านพลอยขวัญครับขอบคุณมากครับ